สวัสดีค่ะ นาจากร้านนาราพระเครื่องนะคะ หรือร้านนาราของสะสมนะคะ วันนี้นะกลับมาพบกันเช่นเคย นาจะมารีวิววันนี้เป็นรีวิวไอ้ไข่นะคะ รุ่นเงินเหลือทอเงินเหลือกองทองเหลือใช้ค่ะ หรือไอ้ไข่กฐินหกสามนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะมาดูมาชมรีวิวนะคะ เกี่ยวกับไอ้ไข่หรือพี่ไข่นะคะ เดี๋ยวนาขออนุญาตแนะนำร้านนาราก่อนนะคะ ร้านนาราปีนี้ค่ะขายนะคะ ออนไลน์ขึ้นสู่ปีที่ห้าแล้วค่ะ ร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ โอนเงินเข้ามาจะส่งให้ เราจดทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะ เพราะนั้นโอนไวส่งไวเราไม่ลีลาค่ะ เรามาชมรายละเอียดของไอ้ไข่หรือพี่ไข่นะคะ รุ่นเงินเหลือกองทองเหลือใช้ หรือเรียกสั้นๆว่าไอ้ไข่ไอ้ไข่กฐินหกสิบสามนั่นเองนะคะอันนี้รุ่นนี้นะคะจะออกจากวัดประดู่นันทาราม อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช พี่ไข่สายใต้เลยทีเดียวนะคะอ๋อพิธีพุทธาภิเษกนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองนะคะ ณ ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช มีการอัญเชิญเกจิดังภาคใต้นั่งปกอธิษฐานจิตสี่ทิศนะคะ วัตถุประสงค์เนี่ยดีมากๆเพื่อเป็นการทอดกฐิน หกสิบสาม ร่วมสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญวัดประดู่นันทารามนั่นเองนะคะ ทางร้านมีให้บูชาพี่ไข่หรือไอ้ไข่นะคะ รุ่นเงินเหลือกองทองเหลือใช้เนี่ยเรามาชมกันว่ามีอยู่สองประเภทนะคะ ประเภทแรกที่เราถืออยู่นี้ก็คือเหรียญหล่อองค์ลอยจิ๋วนะคะ จิ๋วจริงๆคือสูงสองเซนนะคะ ความสูงอยู่ที่สองเซนว่าจะฐานถึงศีรษะพี่ไข่เนี่ยก็คือสองเซนนะคะ ที่นาถือให้ชมอยู่นี้เป็นรูปหล่อองค์ลอยจิ๋วสองเซน เนื้อชนวนกระไหลทองนะคะ สีทองจะเหลืองอลาม เป็นจะเป็นพี่ไข่หน้าเด็กนะคะ องค์จะน่ารักน่ารักกระทัดรัดมากค่ะ เหมาะกับการบูชา แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังพี่ไข่ตรงหลังตรงนี้ จะมีต่อโค้ดและหมายเลขกำกับนะคะ ทุกองค์ ทางร้านจะจัดส่งเป็นแบบสุ่มเลขโค้ดนะคะ เลือกเลขไม่ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นองค์ลอยนะคะ แล้วอีกประเภทหนึ่งที่ทางร้านมี ประเภทที่ก็คือเป็นเหรียญจำปีหรือจะเรียกว่าเหรียญระฆังคว่ำก็ได้นะคะ รูปทรงคล้ายเหรียญจำปี หรือระฆังคว่ำความสูงของเหรียญนะคะจากบนลงล่าง ความสูงของเหรียญอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนนะคะ ที่นาถืออยู่นี้จะมีให้บูชานะคะ เป็นเนื้อฉนวนเอ่อนี่นี่จะเรียกว่าเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยแบบเข้มขลังนี่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีต่อโค้ดตรงนี้และหมายเลขกำกับด้านหลังเหรียญนะคะ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นรูปพี่ไข่นะคะ รูปพี่ไข่หน้าเด็ก องค์จะน่ารักชะปุ้มปุ้ยน่ารักนะคะ น่ารักน่าบูชา ด้านข้างเนี่ยจะเป็นพญาไก่แก้วนะคะ ซ้ายขวาสององค์ นะคะ อันนี้สวยแบบทรงพลังเข้มขลังนะคะ เรียกว่าเนื้อทองแดงรมดำ นะคะ แล้วก็มีอีกเนื้อหนึ่งนะคะ ที่ทางร้านมีให้บูชา อันนี้ชมแบบเลี่ยมไปก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนกระต่ายทอง เหรียญพิมพ์จะปีเหมือนกันความสูงเท่ากัน สามจุดเจ็ด เซนนะคะ สีก็จะเป็นทองกระต่ายทองนะคะ เนื้อมหาชนวนเนื้อชนวนกระต่ายทองนี่ด้านหลังนะคะ มีไม่ได้กำกับทุกองค์ ทางร้านจะมีอยู่สองเพศนะคะ แล้วก็ ถัดมาจะเป็นแบบชุด เราจะเรียกว่าชุดสร้างศาลา เป็นแบบนี้นะคะ ชุดสร้างศาลาหรือว่าเราจะเรียกตามมาตรฐานสากลที่วัดอื่นๆใช้กันจะเรียกว่าชุดกรรมการนั่นเองแบบเดียวกันนะคะ แต่ว่าทางวัดอันรุ่นนี้จะเรียกว่าชุดสร้างศาลานะคะ หนึ่งชุดเนี่ยอันนี้หนึ่งชุดเนี่ยถ้าหน้ากล่องจะระบุนะคะ ชุดสร้างศาลาไอ้ไข่กฐินหกสามเงินเหลือกองทองเหลือใช้นะคะหนึ่งชุดประกอบไปด้วยเหรียญสี่เหรียญลงยาทั้งสี่เหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาชมของจริงกัน อันนี้นะคะ ที่น่าถืออยู่นี้เป็นลงยาลายเป็นเนื้อชนวนกระไหลทองลงยานะคะลายธงชาติ น่ารักทีเดียวนะคะ พี่ไข่จะโดดเด่นมาเลยนะคะ แล้วก็มีพญาไก่แก้ว มีพญาไก่แก้วนะคะ แล้วก็ด้านหลัง จะมีหมายเลขกำกับทุกองค์นะคะ อันนี้ทางร้านจะมีให้แบบ แล้วก็ถัดมาก่อน เดี๋ยว จะได้ไม่งงนะคะ อันนี้จะเป็นองค์ที่สองของในชุดสร้างศาลา ก็คือเป็นลงยาสีแดง แดงสดทีเดียวนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ อ่านี่จะเป็นลงยาสีเขียวค่ะ สีเขียวเหนียวซับ นะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง องค์สุดท้ายที่จะให้ชมก็คือจะเป็นลงยาสีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินจริงๆ เป็นน้ำเงินสดนะคะ น้ำเงินสดสวยมาก ทางร้านมีให้บูชาทั้งแบบ ชุดกรรมการไม่แกะซีลแบบนี้เลยนะคะ เป็นซีลแบบนี้มาจากวัด ไปลุ้นเลขโค้ดเอานะคะ และก็มีแบบแยกแล้ว บางบางท่านก็อยากได้แค่องค์เดียวบูชา เราก็มีให้มีแยกให้บูชา แล้วก็มีแบบเลี่ยมกับน้ำแล้ว พร้อมขึ้นคอบูชา การเลี่ยมของเรางานจะเข้ารูปทรงนะคะ แล้วก็เลี่ยมกันน้ำ ด้านข้างเราจะจับขอบลายดำตัดลายทอง สวยคลาสสิกค่ะ งานฝีมือช่างเลี่ยมเรานี่ดีจริงๆนะคะ ไม่ต้องห่วงความงามความละเอียดของช่าง ส่วนเอ่ออันนี้อย่าลืมนะคะ องค์เล็กจิ๋วก็มีแบบเลี่ยมแล้ว เลี่ยมแล้วนะคะ ความสูงจากก่อนเลี่ยมสองเซนเลี่ยมแล้วความสูงรวมไปถึงห่วงตรงนี้นะคะ บนสุดก็อยู่ที่สามเซนนะคะ เลี่ยมแล้วก็ไม่เล็กนะคะกำลังดีเลย น่ารักน่ารักนะคะ ใส่ได้ทุกวัน นะคะ แล้วก็ทางร้านนารานะคะ ให้บูชานะคะ แต่พระแท้พร้อมบัตรรับประกันพระแท้ หน้าตาบัตรรับประกันพระแท้เป็นแบบนี้ของทางร้าน ไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวนค่ะ พระแท้ไม่ใช่พระแท้แค่ปากเปล่านะคะ มีบัตรเอกสารรับประกันยันชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียวนะคะ ร้านนารามีสโลแกนนะคะ โอนไวส่งไวไม่ลีลา ฝากกดติดตามนะคะ YouTube ของร้านนาราด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันรีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ